الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ ขอชุกรต่อ Allah สำหรับเนียมัตที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้กับเรานะครับแล้วก็ให้เราได้มีโอกาสมีความสามารถ ที่จะมาทำการละหมาดในบ้านของพระองค์ได้ อัลฮัมดุลิลละห์ สำหรับเนียมัตฮิดายะห์นะครับที่พระองค์ทรงโปรดฮิดายะห์เรานำทางเรา สู่อิสลามแล้วก็ให้ประทานอัลกุรอานมาเป็นแบบอย่างเป็นธรรมนูญชีวิตให้กับเราแล้วก็ส่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น มาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตให้กับเรา และ ในอัลกุรอานนั้นนะครับได้บอกกับเราหลายๆอย่างเลยตั้งแต่บอกกับเราในสิ่งที่เป็นอดีตตั้งแต่สมัยท่านนบีอาดัมนะครับจนกระทั่งถึงวันกิยามะฮ์ว่าหลังจากความตายไปแล้วนั้นจะมีเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ ในโลกดุนยาเนี่ยเราจะต้องปฏิบัติอย่างไร นะครับอันนี้ถือว่ามันเป็นต้นทุนอันล้ำค่ามากที่ เราจะได้ ใช้อัลกุรอานนะครับในการ เป็น แนวทางที่ว่าจะทำให้เรานั้นอยู่ในหนทางที่ถูกต้องก็คือเป้าหมายในการดำเนินชีวิตนั่นเองก็คืออิบาดะห์นะครับเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ก็สร้างเรามาเพื่อทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์นะครับเพราะฉะนั้นก็ ในอัลกุรอานนะครับบอกกับเราหลายๆเรื่องแน่นอนนะครับแล้วก็ อัลลอฮ์นั้นทรง เราจะเห็นได้ว่า อัลลอฮ์นั้นทรงยิ่งใหญ่มากนะครับที่พระองค์ทรงสร้าง จักรวาลนะครับแล้วก็สร้าง แผ่นดินนี้โลกนี้นะครับแล้วก็มีภูเขามีอะไรที่กว้างขวางแล้วก็ ทะเลที่กว้างใหญ่ไพศาลนะครับแล้วก็ในร่างกายของเราก็เช่นเดียวกันมีระบบต่างๆในอวัยวะต่างๆในการทำงานของมันเป็นระบบที่แนบเนียนและก็แยบยลมาก แสดงให้เห็นถึงความสามารถของอัลลอฮ์อันยิ่งใหญ่นะครับ เพราะนั้น เราเนี่ยนะครับอยู่ในโลกดุนยาเนี่ยแน่นอนว่าเราเกิดมาเพราะอัลลอฮ์สร้างเรามา แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับเนี่ยอัลลอฮ์ให้เราประทานให้กับเรา และหลังจากที่เราตายไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องพบกับอัลลอฮ์อีกแสดงว่าตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเราต้องอยู่กับอัลลอฮ์ตลอดเลย แต่ในโลกดุนยาเนี่ยเหตุใดเราจึงไม่ทำความรู้จักกับอัลลอฮ์ให้มากว่าผู้นี้แหละ คือผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สร้างเรามานะครับแล้วก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเรา แต่เรากลับไปให้ความสำคัญแล้วรู้ว่า ไปสนใจกับสิ่งอื่นมากกว่าสนใจกับอัลลอฮ์นะครับมากกว่าที่จะทำความรู้จักกับอัลลอฮ์ ซึ่งในหะดีษบทหนึ่งนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้บอกว่า ตะอัรรอฟอิลัลลอฮิฟิรรอคอยะอริฟกะฟิชชิดดะ นะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งของหะดีษนะครับว่า จงทำความรู้จักกับอัลลอฮ์หมายถึงว่าเราเรียนรู้ว่าอัลลอฮ์เป็นอย่างไรนะครับเป็นมีลักษณะคุณลักษณะอย่างไร มีพระนามของพระองค์อันทรงค่าอันทรงเกียรติที่สวยงามนั้นอย่างไรแล้วก็ทำความดีให้มากๆอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ให้มากๆอย่านำสิ่งอื่นสิ่งใด มาเป็นชิริกมาเป็นมีอำนาจเหนือกับเท่าเทียมกับอัลลอฮ์ นี่คือการที่เรานั้นในขณะที่เราอยู่ในสภาพที่ดีเนี่ยที่สุขสบายเนี่ยนะครับให้เรานั้นน่ะ ทำความรู้จักอัลลอฮ์ให้มากๆเมื่อเรามีความสุขสบายเนี่ยแต่เมื่อเราได้รับความเดือดร้อนเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าใครเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ อัลลอฮ์ก็จะรู้จักเรา เพราะว่าอะไรเพราะเราคุ้นเคยกับอัลลอฮ์ตลอดเลยนะครับ เราคุ้นเคยกับอัลลอฮ์ตลอดเราอยู่ในสภาพที่ว่า สุขสบายเนี่ยเราคุ้นเคยเราไม่ลืมอัลลอฮ์นะครับเราอยู่กับอัลลอฮ์เราขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ตลอดเลย แล้วทำอิบาดะห์อย่างดีนะครับ ทำให้อัลลอฮ์นั้นทรงรู้จักเราแล้วก็เห็นว่าโอ้คนนี้เป็นบ่าวที่ดีนะเป็นบ่าวที่ ทุ่มเทกับอัลลอฮ์ ดังนั้นเมื่อเราเกิดประสบกับสิ่งที่ยากลำบากน่ะเราก็จะ ได้ขอจากอัลลอฮ์และอัลลอฮ์จะทรงประทานให้กับเรา ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้นะครับมันมีอยู่มากมายเลยนะครับในอัลกุรอานและในหะดีษเนี่ยในทำนองนี้นะครับว่าให้เราเนี่ยเคารพภักดีอัลลอฮ์และอัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่อัลลอฮ์ให้เราได้ทุกอย่าง อย่างเช่นว่าในอายะห์หนึ่งที่ว่า อุดอูนีอัสตะญิบละกุมสู่เจ้าทั้งหลายจงขอจากฉันแล้วก็ขอจากข้าแล้วข้าจะ ให้เจ้าตอบดุอากับเจ้านะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นสิ่งที่ว่า เป็นสิ่งที่น่าคิดมากนะครับแล้วก็ ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า จะประสบกับอุมมะห์ประชาชาติในยุคก่อนวันกิยามะฮ์น่ะ ความอ่อนแอเนี่ยนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นสิ่งที่เรามันเป็นประเด็นที่ว่ามันเป็นประเด็นที่ว่า ประเด็นที่สำคัญมากที่ว่า ในเมื่อเรามีอัลกุรอานและอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงเป็นพระเจ้าของเราเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่ทุกสิ่งสามารถมีความสามารถทุกสิ่งทุกอย่างสร้างโลกสร้างจักรวาลเป็นผู้ทรงอำนาจเดชานุภาพ แต่ทำไมเราจึงอ่อนแอ ทำไมเราจึงอ่อนแอทั้งๆที่ว่าผู้สร้างเราเนี่ยเข้มแข็งแข็งแรงแล้วก็มีอำนาจเหนือทุกสิ่งทุกอย่างและอัลกุรอานเนี่ยมีทั้งหมดแล้ว เป็นแบบอย่างเป็นแนวทางสำหรับเรา แล้วก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เป็นแบบอย่างกับเราแล้ว แล้วทำไมเราจึงอ่อนแอ ที่ท่านนบีบอกว่าความอ่อนแอนั่นก็คืออะไรฮุบบุดดุนยาวะกะรอฮียะตุลเมาต ความรักในโลกดุนยาและรังเกียจความตายเพราะนั้นพี่น้องจากที่โรคโควิดมาเนี่ยนะครับเราได้รับบทเรียนมากมายเลยนะครับ มันบ่งบอกถึงความสัตย์จริงของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกกับเราในเรื่องของความอ่อนแอเนี่ยนะครับว่าเราเนี่ยนะรักดุนยามากกว่าแล้วก็มากกว่าอาคิเราะห์แล้วก็ รังเกียจความตายเพราะนั้นในอัลกุรอานเนี่ยมีหมดเลยว่า ความตายเป็นยังไงความตายเกิดหนเดียวถ้าไม่ถึงที่ตายก็จะไม่ตายนะครับแล้วก็อัลลอฮ์บอกในอายะกว่าอายะหนึ่งว่าวะอิซามาริตุฟะฮุวะยัชฟีน เมื่อฉันป่วย พระองค์อัลลอฮ์จะทรง รักษาฉัน นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะมันทำให้เราเน่ะเข้มแข็ง ทำให้เราเน่ะไม่กลัวตายไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น นะครับ แต่ถ้าว่า คนยิวเนี่ยนะครับ คนยิวเนี่ยฉลาดมากนะครับที่อัลลอฮ์บอกว่าจะเป็นศัตรูที่ร้ายกาจที่เจ้าจะพบว่ายิวนั้นเป็นศัตรูที่ร้ายกาจกับเจ้าเนี่ย เขาฉลาดมากเขาทำวิธีการในการแรกๆมาเห็นไหมพี่น้องว่าเอารูปคนที่เดินเดินแล้วล้มน่ะเดินเดินแล้วล้มเดินเดินแล้วตายน่ะเอาเหล่านั้นน่ะเอามาให้ดูทำให้เราเกิดความกลัวนะครับแล้วก็หมอที่เกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาเนี่ยเขาบอกว่านี่คือวิธีการหนึ่งที่ว่า ทำให้คนกลัวพอคนกลัวปุ๊บ เหตุผลเนี่ยไม่มีแล้วเขาไม่ใช้เหตุผลแล้วเพราะความกลัวนั้นมาทำให้ทุกอย่างหมดไปเลยนะครับเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่ทำให้เรานั้นอ่อนแอเพราะอะไรเพราะเราเนี่ย ไปหลงกลัวสิ่งที่เกิดขึ้นที่สื่อโซเชียลเนี่ยมันทำให้เรากลัวนะครับ แล้วก็ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ ทำให้เราเนี่ย ต้องปิดมัสยิดเนี่ยเป็นเวลานาน แล้วก็ สิ่งเหล่านี้มันทำให้เรานั้นอ่ะอ่อนแอ ที่เราไม่ได้มามัสยิดเนี่ยทำให้เราอ่อนแอมากมาย นะครับไม่ได้ทำการฟังคุตบะห์วันศุกร์และอะไรต่ออะไรหลายๆอย่างเนี่ยแล้วก็กิจการงานที่ทำเพื่ออิสลามเนี่ยก็ต้องหยุดชะงักลงต้องอ่อนแอไปด้วย แล้วตอนนี้พี่น้อง มัสยิดเนี่ยเขาก็เปิดกันแล้วนะ แต่ ที่ แถวแถวหนองจอกเนี่ย เป็นมัสยิดที่ว่าคนเดินทางเนี่ยจะสามารถแวะเข้าไปนมาดได้ สรุปว่ายังปิดอยู่พี่น้อง มัสยิดยังปิดอยู่ทั้งๆที่ว่าที่อื่นเขาเปิดกันหมดแล้ว นะครับแล้วก็คนกาเฟรที่ไม่มีอะกีดะห์อะไรเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่ว่าไม่มีอะกีดะห์อะไรเนี่ย เขาตายไปแล้วเขาก็ไม่รู้จะไปไหนเนี่ย เขาก็ออกมาเล่นลอยกระทงกันแบบไม่ต้องกลัวอะไรเลยแต่เรามุสลิมเนี่ยนะครับมัสยิดถูกปิดอยู่เลย นี่คือความอ่อนแอที่เห็นได้ชัดเลยนะครับเพราะนั้นนะอูซุบิลลาห์นะครับนะอูซุบิลลาห์ นะครับขอพระองค์ทรงโปรดคุ้มครองเราให้พ้นจากความอ่อนแอที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกกับเราแล้วว่าจะประสบกับความอ่อนแอซึ่งอะไรรักดุนยาอันนั้นเนื่องมาจากว่าความรักดุนยา นะครับแล้วรังเกียจความตายนะครับเพราะนั้น ผมเห็นว่านะครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เราจะต้องพยายามทำให้เราหลุดพ้นจากความอ่อนแอเพราะว่าอัลลอฮ์เนี่ยให้อะไรให้ภารกิจของเราให้กับเราเนี่ยคือให้เรานั้นเป็นประชาชาติตัวอย่าง เป็นประชาชาติตัวอย่างที่ว่าคนกาเฟรที่เขาไม่อยู่ในทางนำอยู่ในความหลงผิดอ่ะเขาดูแล้วโอ้โหมุสลิมเป็นผู้ที่มีมารยาทดีนะครับเป็นผู้พูดสัตย์จริงแล้วก็ไม่นินทาคนอื่นเขานะมีความซื่อสัตย์ในการทำมาหากินทำในการประกอบธุรกิจเป็นผู้ที่ว่ามีความซื่อสัตย์นะครับแล้วก็ ไม่มีการใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นนะครับแต่แล้ว คนกาเฟรไม่ได้เห็นเลยสิ่งเหล่านี้นะครับเห็นแต่อยู่ในกิตาบอะอยู่ในกุรอานอยู่ในหะดีษอยู่ในอะไรน่ะแต่ ความประพฤติปฏิบัติ ในหมู่มุสลิมเนี่ยไม่มีเพราะฉะนั้นนี่คือความอ่อนแอที่เรานั้นถอยหลังไปไกลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคือในระดับที่ว่า เราจะเป็นผู้เป็นตัวอย่างได้เนี่ยเรายังไม่ได้เป็นเรายังไม่ถึงระดับนั้นนะครับเพราะอะไรเพราะตัวเราเองยังไม่เคลียร์เลยอะครับตัวเราเองยังไม่เคลียร์เลยนะครับแล้วก็เราเนี่ยทุ่มเทให้กับโลกดุนยาเนี่ยซึ่งมันไม่คุ้มเลยพี่น้อง ทั้งที่เราเนี่ยรู้อยู่ว่าโลกเราเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าก่อนหน้านี้ฮัลอาตาอะลัลอินซานิฮีนุมินัดดะฮริลัมยะกุนชัยอัมมัซกูรอก่อนหน้านี้เราเป็นอะไรก็ไม่รู้เรายังไม่ถูกกล่าวถึงเลยหมายถึงเรายังไม่เกิดเนี่ย มันก็มีโลกมี โลกเกิดมาก่อนเราแล้วแล้วพอเราเกิดเนี่ยอีกสักพักนึงเราก็ตายแต่โลกนี้ก็ยังดำเนินอยู่นะครับดำเนินอยู่แล้วหลังจากนั้น เมื่อเราตายไปแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นในกูโบรเนี่ยนะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นในกูโบร มันเป็นอะไรอิมมารอดูตุนมินริยาดิลญันนะห์มันจะเป็นไม่ว่ามันจะเป็น สวนหนึ่งสวนหย่อมหนึ่งของสวนในสวรรค์หรือไม่ก็ฮุฟรตุนมินฮุฟรินนีรอนหรือว่ามันจะเป็นหลุมหนึ่งที่เป็นไฟเป็นหลุมแห่งไฟนรกสำหรับมาจากไฟนรกทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นในวันกิยามะฮ์ เพราะฉะนั้น เรานะครับพี่น้องผมคิดว่าเราน่าจะมาวิเคราะห์ตัวเราเองนะครับว่า เราดิ้นรนเนี่ยเราดิ้นรนเพื่อโลกดุนยาเนี่ย เราเนี่ยทุ่มเทพลานามัยพละกำลังของเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยดิ้นรนเพื่อโลกดุนยาเนี่ยเต็มที่เลย ทั้งที่ดุนยาเนี่ยอยู่ไม่นานเลยนะ อยู่ไม่นานเลยแต่ว่าเราเนี่ยทุ่มเทกับมันแต่หลังความตายในวันกุโบรเนี่ย ตรงนั้นน่ะเราจะถ้าเราทุ่มเทเพื่อดุนยาอย่างเดียวแล้วก็เพื่ออาคิเราะห์น้อยเนี่ยนะครับเพื่ออัลลอฮ์น้อยเนี่ยในโลกในหลุมฝังศพเนี่ยเราจะเจอก่อนแล้ว เราจะโดนลงโทษก่อนแล้วอาซาบุลกอบรี แต่เราไม่ได้คิดพี่น้องเราไม่ได้คิดถึงหลังความตายเลย เราคิดแต่สิ่งที่เรามองเห็น เพราะอะไร เหตุผลเพราะเราไม่ปฏิบัติตามอัลกุรอานอัลลอฮ์บอกในซูเราะห์ถ้าจำไม่ผิดซูเราะห์ ตอฮานะครับ หรือว่าอาจจะเป็นซูเราะห์อื่นนะครับว่า ลาตะมุดดันนะไอนัยกะอิลามามัตตะนาบิฮิอัซวาจัมมินฮุมซะฮเราะตัลฮายาติดดุนยาลินัฟซินะฮุฟี วะริซกุร็อบบิกะค็อยรุวะอับกอ ซึ่งมีความหมายว่า เจ้าจงอย่าได้ทอดสายตาหมายถึงว่าอย่ามองคนกาเฟรที่เขามีความหรูหราในชีวิตเนี่ย เพราะว่าวันนั้นน่ะ ซึ่งความหรูหรานั้นมีหลากหลายมากมายเนี่ย เพื่อที่อัลลอฮ์นั้นจะทดสอบพวกเจ้านะครับมาทดสอบพวกเขา ซึ่งวะริซกุร็อบบิกะคอยรูวะอับกอแต่ว่า ริสกีของอัลลอฮ์นั้นน่ะของพระผู้บานริสกีของพระผู้บานของเจ้านั้น ดีกว่า แล้วก็จีรังยั่งยืนกว่าเพราะนั้น สิ่งเหล่านี้เมื่อเรารู้แล้วเนี่ย เหตุใดเราจึงยอมแลกกับของที่ว่ามันไม่จีรังครับ เพราะอันนี้ผมคิดว่าเราน่าจะทบทวนใหม่นะว่าที่เราทำอยู่เนี่ยแสดงว่าเราเนี่ย มั่นใจแค่ไหน ว่าเมื่อตายไปแล้วเนี่ยจะพบกับการคิดบัญชีเนี่ยเราเนี่ยมั่นใจแค่ไหนแล้วถ้าเรามั่นใจแล้วเนี่ยทำไมเราจึงไม่ทำให้เพื่อโลกอาคิเราะห์เนี่ยเท่ากับที่เราทำเท่ากับโลกดุนยา แล้วทำไมเราจึงเกิดความอ่อนแอนะครับทำไมเรา จึงสามารถที่จะขับรถหรูๆของเราเนี่ยนะครับไปที่อื่นได้ไกลๆแต่เหตุใดเราจึงไม่สามารถที่จะขับรถหรูๆนั้นน่ะมาที่มัสยิดเพื่อที่จะบ่งบอกว่าอัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นได้ทำการนมาซ ฟัรดูนั้นน่ะที่มัสยิดนะครับเพื่อที่จะเทิดทูน แนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่แสดงว่าเราเนี่ยนะครับอ่อนแอนะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่ามันไม่คุ้มเลยนะครับถ้าเราคิดดูให้ดีแล้วมันไม่คุ้มเลยที่เป็นอยู่เนี่ย ความอ่อนแอที่เป็นอยู่นั่นน่ะมันไม่คุ้มเลย เราเนี่ยทุ่มเทให้กับโลกดุนยาที่มันจะหมดไปเนี่ย ซึ่งนะครับพี่น้อง ในร่างกายเราเนี่ยมันจะมีสองอย่างคือจิตวิญญาณกับร่างกายไอ้ร่างกายเนี่ยมันอะไรมัน เป็นสถานที่ที่สวมใส่จิตวิญญาณแล้วมนุษย์เราเนี่ย มุ่งที่จะตอบสนองร่างกายเนี่ยโดยการกินอาหารนะครับเครื่องดื่มอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยอย่างดี แต่ว่าจิตใจเราเนี่ยจิตวิญญาณเราเนี่ยมันก็มีอาหารของมันก็คืออิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์การรำลึกถึงอัลลอฮ์การทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์นั่นคืออาหารของจิตวิญญาณ แต่จิตวิญญาณเราเนี่ยมันผอมโซเลย เพราะเราเนี่ยไม่ได้รำลึกถึงอัลลอฮ์มากแล้วก็ทำอิบาดะห์ก็ทำแบบ ผ่านๆไปไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่เวลาเรารับประทานอาหารน่ะ มันมีอยู่ในเฟซในอะไรต่ออะไรในแอปน่ะโอ้ตรงนั้นมีของดีๆตรงนี้ของดีๆเราสามารถจะเดินทางไปไกลๆได้เพื่อตอบสนองปากท้องของเรา แต่รถคันนี้น่ะที่เราไปเนี่ยน่ะไม่สามารถที่จะพาเรามาที่มัสยิดได้ พี่น้อง และอย่างนี้จะไม่ให้พูดว่านั่นคือความอ่อนแอที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราแล้วตั้งแต่ 1,400 กว่าปีมาแล้วมันเป็นความจริงครับ และในเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ยเรายังคงพอใจที่จะอยู่แบบนี้ต่อไปเหรอพี่น้อง หรือว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเราเองนะครับเพราะนั้น เป็นสิ่งที่น่าเศร้าใจมากนะครับว่า มัสยิดเนี่ยถูกปิดเนี่ยจนทั้งถึงป่านนี้จนเดี๋ยวนี้ยังถูกปิดอยู่บางแห่งนะ นั่นคือความอ่อนแอที่สุดๆแล้วที่ไม่สามารถที่จะพรรณนาได้เลย นะครับเพราะนั้นอยากจะให้พี่น้องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอวิงวอนนะครับไป ขอ วิงวอนกับหรือว่า ขอฝากฝังนะครับพี่น้องที่มีความรู้ศาสนาเนี่ยนะครับ ขอให้ท่านมาเป็นแบบอย่างนะครับว่าเราเนี่ยได้เรียนรู้ หะดีษอะไรต่ออะไรต่อหลายๆอย่างเนี่ยขอให้เป็นแบบอย่างในการเข้มแข็งไม่ได้อยู่ในความอ่อนแอนะครับมาเป็นคนที่มานมาซที่มัสยิด เพื่อที่จะ ยืนหยัดให้ว่าอิสลามนั้นเข้มแข็ง อัลอิสลามยะอาลูวะลายุอะลาอะลัยฮิอิสลามสูงส่งมันเป็นสิ่งที่สูงส่งเป็นอะไรเป็นเรื่องที่สูงส่งเป็นศาสนาที่สูงส่งและไม่มีศาสนาใดมาสูงส่งมากกว่าอิสลามแต่นี่ เราเรียนรู้ทั้งหมดเลยหะดีษกุรอานอะไรต่ออะไรเวลาพูดนะเราจะมีหลักฐานแล้วก็เรามีอิสติมบาตนะครับยกหลักการว่านี่ สาเหตุในการลงมาทานอายะนี้แล้วก็เป็นอะไรเป็นมีอะไรบ้างบทเรียนในอายะนี้เรารู้หมดเลย แต่พอพูดถึงเรื่องการปฏิบัติ ศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความอ่อนแอเพราะฉะนั้นเรา ขอให้เป็นสิ่งที่น่าจะวิเคราะห์มากที่สุดก็คือ เหตุใดเราจึงอ่อนแอ และเมื่อไหร่เราจะหลุดพ้นจากความอ่อนแอถ้าพี่น้องนะครับผมขอยืนยันเลยว่าถ้าพี่น้องมานมาซซุบฮีที่มัสยิดนะครับ เท่ากับที่มาละหมาดวันศุกร์เนี่ย วันนั้นแหละเราจะชนะพวกยิวได้เลย แต่ถ้าเป็นสภาพอย่างนี้นะครับอย่าไปสู้ยิวเลยแล้วไม่ต้องวิเคราะห์มากมายว่าเหตุใดยิวเป็นอย่างนี้อะไรไม่ต้องวิเคราะห์ว่าเราเนี่ยเรานี่คือส่วนหนึ่งที่เราเนี่ยพ่ายแพ้ยิวเนี่ยเรานี่คือส่วนหนึ่งเรามีความรู้มากมายแต่เราไม่ปฏิบัตินี่แหละเป็นสาเหตุที่เพราะว่าอะไรพี่น้องเพราะซอลาฮุดดีนอายูบีเนี่ยนะครับก่อนที่เขาจะไปตีฟิลิสตีนน่ะเขามาเดินดูกลางคืนน่ะว่าคุม ค่ายไหนแคมป์ไหนบ้างไม่ได้ลุกนมาด ตะฮัจญุดเพราะว่ามาตะฮัจญุดแล้วเนี่ยอัลลอฮ์จะให้ความชัยชนะ แต่มีอยู่เต็นท์หนึ่ง นะแคมป์หนึ่งเนี่ยไม่นมาดเขาบอกท่านนบีท่านเราอายูบีซอลาฮุดดีนอายูบีบอกว่าความพ่ายแพ้จะมาจากแคมป์นี้แหละ เพราะอะไร เราเนี่ยไม่ได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์เราไม่ได้มีความสัมพันธ์กับอัลลอฮ์อย่างแน่นแฟ้น แล้วเราขอแล้วเราจะให้ได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความอ่อนแอนะครับเรารู้ศาสนารู้ทุกอย่างแต่การปฏิบัตินั้นเรารู้เพื่อเป็นนักวิชาการนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกนะครับนี่คือความอ่อนแอที่ประสบกับบรรดามุสลิมทั้งหลายนะครับก็ขอพระองค์ทรงโปรด ได้นำเรานั้นออกจากความอ่อนแออันนี้เพื่อที่อิสลามนั้นจะเป็นศาสนาที่สูงส่งและเรานั้นจะเป็นประชาชาติตัวอย่างอย่างสมจริงที่อัลลอฮ์ทรงโปรดต้องการให้เราเป็นเช่นนั้นอะกูลกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม